สวัสดีจ้า สำบายดีพี่น้อง เฮ็ดงานบ้านเสร็จแล้วป้าน้องก็พามาเข้าสวนผัก มาเบิ่งจ้า ไงเมาะมันฝรั่ง งามบ่ สะออนอยู่ผู้เดียว ปีนี้ป้าน้องปลูกสามพันธุ์ หนึ่ง สอง สาม มีพันธุ์สีม่วงพร้อม งามคัก ม่วนอยู่ผู้เดียว แค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้อันให้ขุดกินได้ยามใด ป้าน้องสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกใหม่เทื่อนึง สวัสดีจ้า